สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ หอยงวงช้างนะคะต้มแล้วเรียบร้อยมาสมัยเป็น <laughs> ก็จะเป็นแต่อยากหัวแทะแม่ มีหอยงวงช้างแล้วก็มีแซลมอนนะคะ ใส่เพื่อประดับหน่อยนึง ตอนนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ หอยงวงช้างนี่สามารถกินได้ทั้งสุกและดิบนะคะ ตัวนี้สั่งสั่งว่าสั่น <laughs> ช่างที่ที่ดิบที่เนื้อที่ยังสดๆอยู่ หนึ่งจุดสาม ก็คือ หนึ่งกิโลสามขีดเด้อค่ะ สามพันห้าร้อย บาท ถ้าบางคนก็สิว่า โอ้ยหลอกมันออกซะเนี่ยเป็นอะไรขี้เดียดค่ะเบิ่งดูล่ะกะสรรหาเนาะ สามพันหาเนาะ อันเดียวเนี่ยล่ะ สามพันหานะกะไข่แน่อยู่อืม อืม มันสิมีเนี่ย อืม ลองอ่านแบบนี้อืมเห็นแบบนี้เขาจะไปเฮ็ดซาซิมิเด้อ อืม ส่วนมากบ่ต้องซาซิหยังละต้มกินโลดแซ่บเพื่อนหั่นบางๆ อืมก็สิมีกรณีอีกลางคนว่า โอ้ยให้ฟรีก็บ่เอาบ่ได้บ่ได้เจ้าบ่ได้สามารถให้ฟรีได้บอกเลย สามพันห้า เนี่ย อืม อืมเว้าความจริงในใส่กันเลย อืมแซ่บเลยอ่ะแซลมอนดูอืมแซลมอนต้มมาใหม่ๆแซ่บๆแซลมอนกับน้ำจิ้มอืมคักอืมอืมคักหอยงวงช้างอืมอืม <laughs> หัวก็ดอกคักอยู่ว่าหายากแล้วนี่เด้อ ก็จะได้ค่ะ อืม แบบนี้แล้ว หอยกับสรรหาเป็นเนาะหอย หาเห็ดไป อืม ค่ะกินละ กินให้คุ้มเท่าไหร่เงินสามพันหาฮ้อนฮ้อนมือ <coughs> สิมีเสียงดนตรีเลยด้วยค่ะ เป็นงานอู้ปวดกรรม อืม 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 แซลมอนแซ่บๆซื้อมาจากร้านญี่ปุ่น สับห้างอยู่เลย อืม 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 ครับ นี่อย่างมันเนี่ย ยอดไข่มันมาเนี่ย บ่กล้ากินดอกอันเนี้ย อืม มึงดูล่ะ เจ้ากินไปทั่วทีเพื่อแดดเนาะอู้เผื่อซุ่มเจ้าทั้งนั้นล่ะ อืมเผื่อซุ่มเจ้า อืม ส่วนอยู่แซ่บกว่า สามปัญหาแล้วไล่ไปไปได้ทองไปละ ฮะ หอนแห้ง เป็นยังไงนี่เบิ่งดู ตัวนี้ไม่เหนียว อร่อยเลย ฮ้อน <coughs> ยังได้อาบน้ำอีกด้วยค่ะ จะกินแบบซาซิมิบ่กินดอก ทำใจบ่ลง <laughs> แพงกับกินรส ก็ไม่ได้กินบ่อยๆ ก็จะได้ให้แบบว่ารู้นะ อืม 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 ขั้นแขว จับคักบอกกับบอ กินหมอหอยหน้าดีกว่า อืม ถ้าเป็นซาซิมิกับกินแซลมอนดีกว่า อืม แต่ไปพูดให้กันไม่ได้เพราะว่าแล้วแต่คนชอบเนาะ หอยนางรมดีกว่าไป แต่เลิศอยู่ แต่เท่าสิได้รู้ว่าอ๋อกินแล้วมันเป็นยังไง แต่คือสิได้รู้ว่าอ๋อสิมีอีกบอคลิปสองคลิปสามอันนี้อีกบอ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะกินบ่อยๆแม่นบ่ล่ะค่ะกินเพื่อรู้เขาเรียกนะกินเพื่อรู้นะคะนั่นแหละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมฮอนกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ